Already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun up? Just remember when you come up, show goes on.
สวัสดีชาวโลกด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแปลชื่อของฮีโร่ใน HoN นะครับให้เป็นภาษาไทยจะฮาหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยครับ Andromeda นะครับแปลด้วย Google Translate เริ่มจาก Andromeda เล่นเป็นอยู่ตัวนี้นะครับ Andromeda แปลว่าอะไร ไม่มีชื่อแปลครับก็แล้วไป ตัวต่อไปนะครับ Engineer Engineer แปลว่า วิศวกร โอ้โห <laughs> นี่หน้าวิศวกรเหรอเนี่ย กูนึกว่าด็อกเตอร์ มาดูในฮาวนะชื่ออะไร <laughs> หมาในฮาวที่กูรัก เป็นหมาในแล้วเหรอ ลองเมกเบนดูครับ อันนี้เบียดเบียนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ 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 ก็ไม่มีชื่อความแปลมันอาจจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราไม่ทราบเหมือนกัน นี่ Moon Queen ชื่อแม่งโคตรเฟี้ยวครับ ดวงจันทร์ราชินี โอ้โห สวดยวด สเกลล่ะ อันนี้เป็นเกากินไก่เยอะไปหน่อย อันนี้ <laughs> สเกลนี่แปลว่าลูกเสือเหรอ นี่ครับวอเทอรี่วอลเคลลี่นะครับ ตัวนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ คีรี คีรีคืออะไร <laughs> คีรีคืออะไร ลองวอร์เดนดูดิ วอร์เดนนี่ เคยเล่นอยู่นะครับ แต่ก็ ลองดูแป๊บ มรกตคุม ชื่อแบบ โอ้โห สุดยอด ชื่อมันแบบความหมายดีมากครับ แต่ตัวที่น่าจะความหมายดีนี่เสือกชื่อนี่ปัญญาอ่อน บิช ตัวนี้ครับ ผมเคยเล่น สายฟ้าแลบ <laughs> เยส เยสเด้ชื่อก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย อาร์เทอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ โคตรเกลียดครับ พอเวลาอยู่ฝั่งเรานี่ยิงเหมือนยิงฝั่งตัวอื่น ฝั่งคนอื่นไม่เข้าอะพออยู่ฝั่งมันนี่เลือดถ้าแบบเดินมายังไม่ได้บวกก็ต้องเดินกลับไปที่ป้อมอีกแล้ว ปืนใหญ่เย็ด ว่าไงปืนใหญ่ ชื่อนี่แจ่มมาก Master of Arm นะครับ ลองดู ปริญญาโท <laughs> ปริญญาโทมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย โอ้ มึงก็แปลตรงไปนะ Translate ผมเรียกมันว่านินจาเพราะว่าตอนนั้นจำไม่ได้เหมือนกัน ลองดู ภาพเงา โอ้โห ตัวนี้ชอบมาก วิสเลเยอร์ฆ่าแม่มด <laughs> อ๋อ นี่คือคนฆ่าแม่มดเหรอ ลองดูนี่ครับ The Shipper ลองดูครับ น่าจะมีความหมายนะชื่อเนี่ย เลิง <laughs> ว่าไงเริง เรียกเขาว่าอีกา ผมเรียกมันว่าอีกลานะครับ Prophet พระศาสดา โอ้โห ชื่อแบบ ไม่เข้ากับหน้าอีกแล้วครับ ชื่อนี้แบบไม่เข้ากับหน้า แต่แบบชื่อที่ควรจะเท่ๆนี่ไม่เท่นะ หมาในอย่างเงี้ย โอ้ Purple เปฟนะครับกอดคุณ <laughs> ชื่อมึงนี่ออกหินมากเลย หน้ามึงหินมึงก็ตั้งชื่อเป็นหินเลยนะ Predator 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 แปลว่าล่านะครับ ล่า โคนอสที่แปลก็โคโนสครับ <laughs> โคนอสก็ชื่อโคนอสนั่นแหละครับ Pestilence โรค <laughs> แล้วโรคระบาดไอ้โรคระบาดชื่อยังอุบาทอีกโมลซัสโคตรถึกบอกไว้ก่อนเลย แม่งถึกมาจากไหนไม่รู้ใส่พระอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่มีความหมายครับ Bloodhunter ถ้าใน Dota ก็ Bloodseeker ใช่ไหมน่าจะใช่ Bloodseeker Bloodhunter Hunter เลือด นักล่าเลือด อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า น่าจะ อัครชโคตรชอบเลยครับตัวนี้ โดยเฉพาะ ulti อย่างเจ๋ง ulti ถูกสาบ อ๋อ ชื่อก็ใช้ได้ครับ ชื่ออะไรว่าจำไม่ได้อมราใช่อมรา อมันลา พระอานนท์ <laughs> พระอานนท์อ๋อสวัสดีครับพระอานนท์ก็ จบเอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้รายการ SUNFES ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ นะครับมีเกมอะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมช่วงนี้ไม่มีเกมเล่นเลย